ไปเลยครับท่าน ไปเลยไปเลยท่านฤาษี กินข้าวแล้วมีแรงแล้ว กินแล้วเข้าป่า ป่าไผ่ป่าไผ่ ดูงูด้วยดูงูด้วย ขั้นตอนที่เหนื่อยที่สุดในการทำว่าวก็คือ การหาไม้ไผ่สีสุกสีสวยครับผมเหนื่อยมากฮะ ดูนะ รอบนี้จัดชุดใหญ่ว่าว สองเมตรถึงสามเมตรครับ โอ้โหหนักมาก จุฬาเหินฟ้าโคราชครับผม ตามใจ เอฟ ซี ฮะต้องการว่าวใหญ่ครับรอบนี้ จัดไป สวยๆทั้งนั้นฮะ ไผ่สีสุกอย่างดีเลยครับผมเหมาะในการทำว่าวฮะ แก่ๆทั้งนั้นเลย
ตกบดอะเป็นลม น้องสีแม่จะเป็นลมแล้วไอ้ตังออกไป เหนื่อย เหนื่อยจังเลย
สวยงามมากครับ จุฬาเหินฟ้าโคราช ขนาดสามเมตรสามสิบเซนครับ สามเมตรสามสิบเซน